สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกๆท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับผมบุ๊กร้านยางเจริญรุ่งเรืองงามวงศ์วาน ยินดีต้อนรับนะครับ วันนี้มีประเด็นหนึ่งที่อยากจะมาถ่ายทอดกันนะครับ ซึ่งเป็นประเด็นที่น่าสนใจ เรื่องมีอยู่ว่าหากเราเติมน้ำเปล่าลงไปในกระปุกน้ำมันเบรก จะเป็นอะไรไหม และวิธีแก้ไขเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมวิดีโอดีๆในครั้งต่อไปนะครับ น้ำมันเบรกสามารถดูดซึมความชื้นได้ แต่หากเราเติมน้ำเข้าไปเต็มๆแล้วแล้วก็อันนี้อาจจะซึมไม่ทันนะครับ เมื่อน้ำลงไปผสมกับน้ำมันเบรกแล้วเนี่ยครับ จะเกิดการแยกชั้น โดยน้ำจะอยู่ด้านล่าง และน้ำมันเบรกจะอยู่ด้านบน และตรงนี้เองนะครับ จะทำให้ความสามารถของเบรกนั้นลดลง เนื่องจากจุดเดือดของน้ำนั้นต่ำกว่าจุดเดือดของน้ำมันเบรกอยู่มากนะครับ เมื่อเราสั่งให้เบรกทำงาน จะเกิดความร้อนสะสมที่ผ้าเบรก และความร้อนจากผ้าเบรกจะถูกส่งโดยตรงผ่านไปยังน้ำนะครับ แต่ถ้าว่าจุดเดือดของน้ำเนี่ยครับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย องศา ในขณะที่เบรกนะครับทำงานที่ หนึ่งร้อยสิบห้า องศา แน่นอนว่าน้ำเนี่ยครับจะต้องเดือดกลายเป็นไอ และไอตัวนี้เองนะครับไม่มีความหนืดหรือความหนาแน่นพอที่จะไปสั่งผ้าเบรกได้ ดังนั้นจะทำให้เบรกเนี่ยครับไม่ทำงานนะครับ หรือสั่งการได้ไม่แม่นยำเหมือนเดิม หรือที่เราเรียกว่าเบรกไม่ได้หรือเบรกไม่อยู่นั่นแหละครับ ในขณะเดียวกันความร้อนที่ผ้าเบรกสะสมไว้เนี่ยนะครับ ไม่สามารถระบายออกได้ทันที ทำให้ผ้าเบรกร้อนจนแข็งไม่สามารถเบรกได้หรือไม่สามารถห้ามจานเบรกได้ อันนี้ก็เรียกว่าเบรกไม่อยู่เหมือนกันครับ ในบางกรณีที่อุณหภูมิสูงจัดๆนะครับ จนทำให้ผ้าเบรกไหม้ติดกับจานเบรกไปเลยก็มีนะครับ ตรงจุดนี้อันตรายมากนะครับ ไม่แนะนำให้ขับรถด้วยความเร็วสูงทุกกรณีนะครับ ส่วนวิธีแก้ไขนะครับ คือให้เราทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกทั้งระบบเพื่อไล่เอาน้ำมันเบรกออกมานะครับ แล้วเบรกของเราก็จะกลับมาใช้งานได้ตามปกติเหมือนเดิม แต่ทั้งนี้อาจจะต้องใช้เวลานานสักหน่อย เพื่อให้น้ำออกมาจนหมดนะครับ อย่างไรก็ตาม หากน้ำที่เติมเข้าไปมีปริมาณไม่มาก ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ สามารถขับรถเข้ารับบริการตามศูนย์บริการหรืออู่ใกล้บ้านได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ทุกท่านสามารถเข้ารับบริการ Overhaul เบรกรถยนต์ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกรถยนต์ทั้งระบบ เปลี่ยนผ้าเบรกรถยนต์ เคลือบจาระบี กวดน็อตประแจปอนทั้งระบบ หรือบริการอื่นๆของรถยนต์ ได้ที่ร้านยางเจริญรุ่งเรืองนนทบุรีงามวงศ์วานนะครับ โดยสามารถติดต่อทางช่องทางท้ายคลิปนี้ได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรับชมคลิปดีๆต่อไปนะครับ วันนี้ลาไปก่อน ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ